สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูชวนพิศอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความค่ะ การอ่านจับใจความนะคะ การอ่านจับใจความหมายถึง การอ่านเพื่อเก็บสาระสำคัญของเรื่องที่อ่าน เช่น เก็บจุดมุ่งหมายสำคัญของเรื่อง เก็บเนื้อเรื่องที่สำคัญ เก็บความรู้หรือข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ การอ่านจับใจความนะคะ การอ่านจับใจความแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ การอ่านออกเสียงค่ะ และอันที่สองนะคะ การอ่านในใจค่ะ การอ่านจับใจความ การอ่านออกเสียง จะต้องอ่านให้ถูกต้อง ชัดเจน และอ่านแบบตั้งใจ เพื่อจะได้รับทราบเนื้อหาที่อ่านได้มากที่สุดค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ การอ่านจับใจความ การอ่านในใจ อ่านแบบไม่มีเสียง และต้องมีสมาธิในการอ่านอย่างตั้งใจ อ่านเรื่องให้เข้าใจ โดยตลอด แล้วสรุปใจความเรื่องที่อ่านนั้น เป็นเรื่องอะไร กล่าวถึงใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไรค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้หลักการอ่านจับใจความแล้วนะคะ คุณครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำสองเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ความสุขของใบปอค่ะ และเรื่องที่สองนะคะ เรื่องมังกรค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านเข้าใจแล้วให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องทั้งสองเรื่องลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูชวนพิศก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดการอ่านจับใจความอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ